ผมนึกว่ามันใบแน่นคือมันไม่แน่นมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือมันจะ โอเค
ถ้าเป็นใบแบบ fix ตายตัวเหมือนเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเข็นเหรอ fix ตายตัวนั่นคือไปใครไปมัน
อืม
ไม่ไม้ไม่ไม้ก็ไปก็ ก็ใบมีดก็ไป จะแตกเลยเลยแต่ว่าตัวนี้มันโดนปุ๊บหรือโดนหินมันก็ดังแก๊กๆเราก็สามารถยกได้
อืม
ไม่ใช่ว่าฟันตัวนี้จะเสียเลย มันก็ หลบของมันเอง
อืม
มันเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับ
ครับ
ถ้าเจอหนักมันก็จะหลบอย่างนี้
อ๋อคือมันหมุนไปทางนี้ใช่ไหม
มันหมุนเอ
ถอยห่ลัง
อไปข้างหน้าเอ่อข้างหลังอ่าหมุนไปข้างหลัง
อ๋อ เอาหมุนไปทางนี้
ใช่ เพราะตัวนี้ มันที่หมุนไปข้างหน้า เพราะว่ามันต้องตัดแล้วเอาหญ้าขึ้นมาตรงข้างบน
อ๋อยากขึ้นมาก่อน
เพราะว่ามันจะมีฟันเล็กๆอยู่เป็นซี่
ครับ
เพื่อจะมาย่อยตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันหมุนหมุนตามรถ
อ๋อ
หมุนไปอย่างนี้
อืม
มันก็จะไปด้านโน้น
ไปเข้าข้างในอ๋อโอเค
มันจะไม่ขาดเลย เพราะสิ่งที่มันย่อย มันขาดอยู่แต่ว่ามันไม่ย่อย มันต้องขึ้นมาข้างบนหมุน
อ๋อคือที่มันย่อยได้เพราะจะมีใบมีดอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ ฟันลูกเล็กๆครับ มีข้างบน
อ๋อผมก็ว่ามันจะละเอียดได้ไง
นี่นี่นี่ครับ ข้างในโน่น อ่า
อ๋อโอเค
ที่ละเอียดเพราะตรงนู้น
โอเค
ถ้าไม่มีตรงนั้นคือม้วนไปเฉยๆครับ พันเลย
อืม
อ่า ใช้งานไม่ได้ นี่คือข้อดี ส่วนที่มันมีใบวายสาม เพราะว่ามันเก็บงานได้ละเอียดขึ้น น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะ
ครับ
มัน มันช่วย ช่วยในการ การ อ่า ตัดหญ้าได้ดี
อืม
ถ้าเบามันก็จะอ่อนแรงไม่เยอะ มันเป็นทุ่นน้ำหนักช่วย พูดง่ายๆ
อย่างทางผมเนี่ยมันมันบางพื้นที่มันมีเป็นเป็นหินบ้างแต่ว่าไม่ได้หินก้อนใหญ่หินลูกรังสลับกันอย่างเงี้ย
ได้ได้ไม่มีปัญหาครับ
ตัดได้ใช่ไหม
พวกนี้ได้
การใช้แล้วดูแลยังไงอะคะพวกเนี้ย
การดูแลเราจะไม่ได้ดูแลอะไรมันเลย เพราะว่า มันเป็นฟันแบบล้มอย่างนี้ครับ
ครับ
ฟันแบบล้มอย่างนี้
ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้อง ยิ่งตัดยิ่งคม
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องรับคำว่ายิ่งตัดยิ่งคมมันเป็นฟันล้ม เหมือนฟันเอ่อเคี้ยวเกี่ยวข้าว
อืม
มันมันสึกไปสึกไปอย่างเงี้ย มันก็คมไปเรื่อย เพราะว่าตัวนี้มันล้ม
อ๋อจะตายร่องที่ร่องนี้ที่เขาเรียกว่าล้มเหรอ
ใช่ครับมันล้ม ถ้าเป็นใบมีดทั่วไปธรรมดาเนี่ย มันจะเสมอ แล้วก็ยิ่งตัดมันก็จะจะทื่อไปเรื่อยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นซีซี่ให้เรา
อืมจะเรียบ ครับ
ถามว่าต้องตะไบไหม
อ๋อ
มันไม่จำเป็นที่ตะไบ ตะไบก็คือ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่จะนั่งตะไบ
อืมมัน
<laughs> ทั้งหมด
อ้วก
มันจึงเลยไม่ต้องไม่ต้องรับยิ่งตัดยิ่งคม
<laughs> ครับ ก็คือจนกระทั่งมันสึกมาถึงระยะแบบนี้
ใช่
จนมันไม่คมแล้วอ่าก็เปลี่ยนข้างหนึ่ง
ค่อยเปลี่ยนใช่ควรนี่เป็นเซนครับควรจะสึก
อ๋อ ตอนที่เปลี่ยนนี่ก็คือต้องไปให้ช่างเปลี่ยนไหม
ไม่ครับ ถอดปินตัวนี้
ก็เอา
ดึงขึ้น เอ้ยถอดปินตัวนี้
เอาเอา โอเคหักลงก่อนแล้วค่อย
ใช่ เอาครีมหักลงแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็เอาหมุดเอาสลักตัวนี้ออก
แล้วค่อยสอดตัวนี้ออก โอเคแล้วก็กลับด้านกัน
กับทางกับทานครับ ใช่ครับกับทางได้แค่นี้
อ๋อ
การดูแลเลยไม่มี
ก็คืออะไหล่ก็คือมีสำรองที่นี่อยู่แล้ว
มีครับ ตัวไหนเสียหายก็มีอะไรทุกชิ้นอยู่นี้ เพราะว่าเราจำนวนเยอะ
ตัวนี้มีสายพานมี ไอ้ตัวนี้เป็นสายพาน
ใช่สายพานจะเป็นตัวลูกเตะครับเตะตรงนี้เพื่อให้สายตัวหัวตัดทำงาน
ตัวนี้รับประกันยังไงนะครับ
ครับ รับการรับประกันหนึ่งปีครับกลไกบกพร่อง การดูแลรักษาไม่มีนะก็จะมีข้อมูลสนับสนุนว่าทำไมไม่มีก็ตามนี้ที่บอกไป ถ้าสมมติฝั่งด้านหนึ่งใช้อยู่ที่สองปี สมมุตินะสองปีจริงแล้วมันมากกว่านั้น กับด้านอีกด้านหนึ่งเป็นสองปี ถ้าฝั่งนี้ใช้ไปสี่ปีกับด้านอีกหนึ่งเป็นแปดปี
กลับยังไงคะพี่
อ๋อ ก็คือถอดสลับกันเหมือนเดิม
ถอดออกแล้วก็สลับกันเฉยๆครับ
สลับด้านก็ก็ทำเก็บไว้
อ๋อ
การ
สองด้าน
การทำงานมันจะโดนฟันตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นสแปร์เก็บไว้ถ้าตัวนี้สึกเราก็ค่อยพลิก
ก็สลับอีกด้านหนึ่งมาใช้
กลับทางใช่มาใส่มาใช้งาน
ก็คือเอาเอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
ไม่ต้องฝนไม่ต้องรับ มันเป็นฟันล้ม
แล้วถ้านานๆไปสมมติใช้ครบสี่ปีไอ้ตัวนี้ก็ คือต้องมาซื้อฟันใหม่ใช่ไหมใส่
ใช่ทั้งชุดแต่ใช้เวลานานนะครับกว่าจะ สึกจริงๆการย่อยต่างๆมันจะดีกว่าฟันแบบ
ครับ
ที่มันใบมีดธรรมดาฮะบางทีมาแป๊บเดียวก็ทื่อแล้ว
อ่าอ่าอ่า เหมือนใบมีดแต่หญ้าปกติ
อันนี้เราเอาเข้ามานาน
ใช่ใช่ใช่
ใบที
หรือยังคะพี่ผลิตนานหรือยัง
นานอยู่ประมาณสักปีที่แล้วนะประมาณปีปีที่สองมั้งถ้าจำไม่ผิด
ปีที่อ๋อ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวใหม่
อ๋อ
คำว่าตัวใหม่เป็นเป็นเป็นใบวายถ้าเป็นรุ่นเก่าก็เป็นใบมีดธรรมดาแบบเข็นนะครับ
อ๋อข้อข้อแตกต่างคือใบมีดนี่คือมันไม่ได้สับให้ไม่ได้สับละเอียดเท่า
หนึ่งไม่สับให้สองก็คือมันจะทิ้งไว้ยาว ครับสามเจอพื้นที่ไม่เสมอใบมีดที่แข็งตายตัวมันก็ไปฟันดิน
ฟันฟันดิน
ใช่แล้วก็เจอหินอาจจะแตกอาจจะมาใส่หน้าแข้งได้
ครับ
ครับมันไม่หลบครับคือไปใครไปมันไงใบมีดที่ผมอธิบายไป
เป็นเครื่องเบนซินเหรอคะพี่
ตัวนี้เป็นซินครับเครื่องจะเบา
ถ้าสมมุติใช้ไปนานๆเกิดไอ้นี่มันเครื่องมันมีปัญหานี่คือเราก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยไหม
เครื่องมีปัญหา
มีน้ำมันเครื่องต้องใส่ไหม
ใส่
ใช่ปกติ
อ่าเดี๋ยวเอาเครื่องก่อนถ้าใช้ไปนานๆถ้าตัวไหนเสียหายแล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นชิ้นอะไรจะเป็นคาบูหรือแหวนต่างๆมันจะเป็นดูแลตามสภาพตามอาการ
อ๋อ ครับ
เหมือนคนป่วยครับต้อง ป่วยโรคหัวใจหรือโรคกระเพาะก็เปลี่ยนกระเพาะอะไรก็ว่ากันไปแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าหมดอายุใช้งานไม่ได้สตาร์ทไม่ติดยกเครื่องไม่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าการซื้อเนี่ยมันมูลค่า
แต่
เยอะกว่าแพงกว่าสมมุติเครื่องนี้ สามพัน เนาะถ้าเปลี่ยนพวก แหวนหรือคาบูเป็นบางชิ้นที่มันแสดงอาการออกมาแล้วก็เปลี่ยนชิ้นนั้น
ก็ถูกกว่าหลักร้อย
ก็สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่อาการมันก็ถูกกว่ามันก็ใช้ได้นานใช่ยกเครื่องมันก็
ถ้ายกเครื่องก็แพงไปเลย
มันก็ได้แต่ว่ามันก็เสียค่าใช้จ่ายใน
มันก็คือจำเป็นอ่าโอเคครับ
เปล่าประโยชน์ ใช่
ไอ้ตัวนี้เจ็ดแรงม้าเหรอคะ
เจ็ดแรงม้าครับ
อันนี้มีระบบกดสวิตช์ไหมพี่
เจ็ดแรงนี้น้ำหนักเขาจะเบาก็จะไม่มีตัว อ่าสวิตช์กุญแจ นะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ตัวนี้สตาร์ทเบา รู้จังหวะมันก็จะเบาขึ้น
ที่จะสตาร์ท
ดึงยาวๆเลย
ได้
ดึงสองมือก็ได้ครับ
นานนิ่งขึ้น รู้จังหวะจะนิ่งขึ้นตอนดึงนะครับไม่กระชากแล้ว อ่าไปนู่นเลย เดินเลย ไปกว้างๆแล้วก็ ลองหัด ไปจับดูก็ได้ครับไปทางนี้ก็ได้ ลูกค้ามาลองหน้าร้านนะครับ มาจากที่ไหนนะครับ
อ่าอุดรครับ
อุดรธานี
พอดีจะกลับกรุงเทพ
อ๋อจากกรุงเทพแวะ
แปลว่าอย่างนี้ก็คือมันก็ตัดได้แล้วใช่ป่ะถ้าถ้าไปเจอ
ใช่
ถ้าไปเจอหญ้าก็คือตัดได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่าต้องลง ต้องลงหัวนะครับหัว ลงหัวตัวชุดตัดนี้คือตรงนี้
เพราะว่ารถ อันนี้เป็นตัวเบรก
ตัวเบรก
อันนี้ก็คือหลังมันเป็นเกียร์เดินหน้า
อ๋อกำเอาไว้แล้วค่อย
อ่าเพราะว่าไม่งั้นรถจะกระชากไง ตัวนี้เป็นเหมือนเบรกอะอยู่ ถ้าพอเข้าเกียร์เสร็จปุ๊บตัวเองค่อยๆปล่อยแล้วก็เดินตามมัน แล้วก็เลี้ยวไปเรื่อยๆถ้าเลี้ยวไม่ทันก็กดหยุด
ถ้าถ้า
ถ้าถ้าไม่ไม่ไม่กำตัวนี้ก็ได้ครับหรือเราจะเดินสายปั่นอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ไป
อ๋อแต่เราก็ต้องไปกับมัน
อ๋อ แต่ว่าถ้าเรากำไว้มันจะระบบคล้ายๆระบบชาร์จเทสซี่ครับ เรากำค้างไว้
มันจะหยุดอ่า ข้างบนหยุดสองที่ กำตัวนี้หยุดเนี่ยหยุด
ตัวนี้กำมันอยู่ ใช่
ปล่อยเดิน อ่าแต่ว่าทำงานกับตัวนี้สัมพันธ์กันก็เหมือนอันเดียวกันเนี่ย อ่านี่ครับนี่หยุดเดิน อ่า
ถ้าเกิดไม่กำตรงนี้ก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาก็ได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
ใช่ตัวใดตัวหนึ่งได้อ่า เกียร์ตรงนี้ก็ คาไว้ตลอดก็ได้หรือจะเกียร์ว่างก็ได้ ครับ
อ๋อว่างอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ ถ้าถ้าเราถอยก็นี่ครับเบี่ยงก็ได้ คือการเบี่ยงการเลี้ยวรถมันเดินมันจะเลี้ยวง่ายกว่าที่จะ อ่าอยู่นิ่งกับที่
ไม่เกียร์ว่างพอดีเลย
นี่ครับ
ไป
หรือว่าจะเหวี่ยงเลยก็ได้ก็แล้วแต่เราสะดวก นี่มันเบาผู้หญิงครับ หรือจะหยุดก่อนก็ได้ มันแล้วแต่เรา จะไปใช้งานประยุกต์ไปจะใช้งาน แล้วแต่เราจะเลี้ยว เอาขึ้น ตัวไปตัดเลยไหมครับ เบรกก่อน เบรกเบรกตรงนี้เลยก็ได้ครับ
แล้วก็ใช้เบรก
อ่า
ตัวตั้งกัน
อ่า อย่าไปดึงมันครับอ่า
เราก็ดึงขึ้น
ดึง อ่าก็
ก็ดึงไป
เติมคันเร่ง เติมคันเร่ง อ่า อีกก็ได้ครับ โอเค เท่านี้ ค่อยๆ
อันนี้ไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อย แล้วก็ดัน
ดันค่อยๆครับ ให้หัวใบมีดทำงาน สุดเลยครับ ให้มันค้างเลย อ่า โอเค ผลักตัวนี้ก่อนครับ เมื่อกี้เกียร์สอง อันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง ใช่เกียร์
แค่พอดี
ถ้าเกียร์ช้า หญ้ามันสูงแล้วก็เกียร์ช้า ถ้าหญ้าบางๆเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ตัดเร็วได้
จัดเร็วได้
ถ้าหญ้าหนาค่อยใช้เกียร์ช้า
ถูกต้องครับ ตั้งสูงตั้งต่ำได้นะฮะ นะ เร่งเครื่องช่วยก็ได้ครับ เร่งเครื่องช่วยก็ได้ เติมในคันเร่งอ่านั่นแหละครับ อันนี้เป็นเครือนะครับเป็นเถาวัลย์ก็ตัดได้ครับเนี่ย ไม่มีปัญหา ที่พวกเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ไม่มีพันครับ เที่ยง ตัวนี้เราตั้งให้ใบมีดสูงนะครับเพราะว่าเป็นมีหินนะฮะ ถ้าไม่มีหินเราก็สามารถตั้งต่ำกว่านี้ก็ได้ ลูกค้ามาดูนะครับซื้อให้แฟน ต้นรักไปแล้วครับ เติมเครื่องนะครับมันเบาเกิน
อ๋อมันเบาไปพอดีดับแล้ว
อ่า ลูกค้ามาดูที่ร้านนะครับซื้อให้แฟนผู้หญิง